สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ฝ้ายจะแบ่งปันวิธีขึ้นเงินรางวัลล็อตเตอรี่เป๋าตัง จากที่เปิดจำหน่ายมา 3-4 วันเท่านั้นเองค่ะ กระแสตอบรับดีมากๆเลยนะคะ เรียกว่าน่าจะถูกใจคนที่ชอบลุ้นชอบเสี่ยงโชคมากๆเลยทีเดียวค่ะ สำหรับการซื้อสลากดิจิทัลบนแอปพลิเคชันเป๋าตังผ่านแอป Glo นั่นเองค่ะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือสลากดิจิทัล หรือว่าล็อตเตอรี่ความหมายเดียวกันนะคะ ซึ่งสามารถซื้อได้ผ่านทางแอปพลิเคชันแบบสบายๆแบบนี้เลยค่ะ แน่นอนค่ะว่าหลังจากที่รัฐบาลเปิดให้ซื้อมา 3-4 วันด้วยกัน ตอนนี้กระแสดีมากๆ ก็มีคนข้ามช็อตถามถึงไปเรื่องของวิธีการขึ้นเงินรางวัลว่าจะสามารถรับเงินรางวัลได้ยังไงนะคะ แน่นอนค่ะว่าเขาให้ซื้อผ่านแอปที่สะดวกสบาย ก็จะต้องสามารถขึ้นเงินด้วยวิธีการที่สะดวกสบายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้ฝ้ายนำมาแบ่งปันข้อมูลดีๆจากทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งอัปเดตล่าสุดในเรื่องของการชี้แจงการขึ้นเงินรางวัลมาฝากกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันเลยนะคะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ชี้แจงผลการจำหน่ายสลากดิจิทัล ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังวันแรก เมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมานี้นี่เองนะคะ ว่ามีผู้ซื้อสลาก 610,000 คน จากจำนวน 2,400,000 ใบ พร้อมชี้แจงวิธีการขึ้นเงินรางวัลเอาไว้ด้วยค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าคึกคักอย่างมากเลยนะคะสำหรับการเปิดให้ซื้อสลากผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังราคาเพียงแค่ 80 บาทเท่านั้นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสลากดิจิทัล หรือว่าลอตเตอรี่ หรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลก็แล้วแต่ว่าใครจะเรียกไปนะคะ แต่ว่าความหมายเดียวกันหมายถึงสลากดิจิทัลบนแอปเป๋าตังนั่นเองนะคะ ซึ่งมียอดจำหน่ายในวันแรกณเวลา 5 ทุ่มจำนวนทั้งสิ้นถึง 2,460,723 ใบทีเดียวค่ะ ผู้ซื้อสลาก 612,141 คนนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีฝ้ายรวมอยู่ด้วย เพราะว่าฝ้ายต้องทดลองซื้อด้วยตนเองเพื่อที่จะทำคลิปหรือว่าวิดีโอแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนั่นเองค่ะ จากจำนวนสลากทั้งหมด 5,279,500 ฉบับนะคะ กรณีที่ถูกรางวัลจะสามารถเลือกขึ้นเงินรางวัลได้ค่ะ โดยสามารถเลือกขึ้นเงินรางวัลผ่านแอปพลิเคชันได้ทันทีด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่ซื้อลอตเตอรี่ผ่านเป๋าตังไม่ต้องกังวลใจว่าเราจะไม่รู้ว่าเราถูกรางวัลนะคะ เพราะว่าเขาจะมีระบบแจ้งเตือนไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังภายในเวลา 18 น.ของวันที่ออกรางวัลค่ะ และสามารถเลือกรับรางวัลได้ 2 ช่องทาง ซึ่งจะต้องแจ้งในระบบนะคะว่าเราจะเลือกรับเงินรางวัลผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งภายใน 15 วันนั่นเองค่ะ หากเราไม่แจ้งภายในกำหนดเวลาที่เขากำหนดไว้ ก็จะต้องไปขึ้นเงินรางวัลด้วยตนเองที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลภายใน 2 ปีนะคะ โดยสลากที่จำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มหรือดิจิทัลที่ซื้อไว้ หรือว่าลอตเตอรี่ที่เราซื้อบนแอปเป๋าตังไว้เนี่ยแหละค่ะ ก็จะแสดงอยู่ในประวัติข้อมูลการซื้อได้เป็นเวลา 1 ปีเต็มนะคะ ส่วนวิธีการขึ้นเงินรางวัลที่หลายคนถามถึงค่ะ ไม่ยากเลย หลังจากที่มีการแจ้งเตือนการถูกรางวัลผ่านแอปเป๋าตังแล้วเรียบร้อย ก็ให้เราเลือกสลากใบที่ถูกรางวัลนั่นแหละค่ะ แล้วก็เลือกช่องทางการรับเงินรางวัล เขาจะมีช่องทางการขึ้นเงินรางวัลให้เรา 2 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 เลือกรับโดยการโอนเงิน ซึ่งจะโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยที่เราผูกไว้กับแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ผูกไว้ก็ผูกทีหลังได้ค่ะ ไม่ใช่ปัญหานะคะ แล้วเดี๋ยวฝ้ายจะทำวิดีโอสำหรับวิธีการผูกบัญชีเข้ากับแอปไว้ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยค่ะ ซึ่งในอนาคตเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้สามารถผูกบัญชีธนาคารอื่นๆได้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ซื้อนั่นเองค่ะ สำหรับวิธีขึ้นเงินรางวัลผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังจะเสียค่าธรรมเนียม 1% และค่าภาษีอากรสแตมป์ 0.5% นะคะ โดยระบบจะให้ยืนยันการขึ้นเงินรางวัล โดยให้เราใส่พิน 6 หลักของแอปเป๋าตังค่ะ และระบบก็จะแสดงรายการขึ้นเงินรางวัลสำเร็จนั่นเองค่ะ ที่สำคัญเรายังสามารถติดตามการโอนเงินรางวัลได้ด้วยนะคะ ว่าเขาโอนมาให้เราแล้วหรือยังหลังจากที่เรายื่นคำขอไปผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ เราสามารถกดดูรายละเอียด ระบบก็จะแสดงสถานะการโอนเงินรางวัลด้วยค่ะ หากเลือกรับเงินรางวัลผ่านการโอนเงินเข้าบัญชีที่ผูกไว้ เราก็จะได้รับเงินโอนหลังจากที่แจ้งภายในระยะเวลา 12 ชั่วโมงด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยทีเดียวค่ะ ทั้งเรื่องของการซื้อแล้วก็การขึ้นเงินรางวัลด้วย ยกเว้นรางวัลที่ 1 เท่านั้นนะคะ ที่เราจะต้องเดินทางไปขึ้นด้วยตนเองที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ก็ถูกไม่กลัว กลัวไม่ถูกเท่านั้นเองในตอนนี้นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็ลองไปซื้อในระบบผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ เข้าไปที่แอป GLO ที่อยู่บนแอปเป๋าตังอีกครั้งหนึ่งได้เลยง่ายๆ ตามหน้าจอที่เขาแจ้งไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยค่ะ ส่วนใครที่ยังติดขัดปัญหาใดๆในการซื้อสลากดิจิทัลหรือลอตเตอรี่ บนแอปพลิเคชันเป๋าตังก็สามารถสอบถามได้ที่ศูนย์บริการธนาคารกรุงไทยได้โดยตรงเลยนะคะที่หมายเลข 02 ตามด้วย 17 ตัวค่ะ 02 แล้วก็ตามด้วย 17 ตัวตามนี้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่ฝ้ายจะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ